Shenyang J-8 Finback คืออากาศยานที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งในตัวเอง มันคือเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นที่ถูกประเมินว่าล้าสมัยตั้งแต่วันแรกที่เข้าประจำการ แต่กลับยืนหยัดรับใช้กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ เรื่องราวของมันไม่ใช่เพียงประวัติศาสตร์ของเครื่องบินรบรุ่นหนึ่ง แต่เป็นมหากาพย์ที่สะท้อนการต่อสู้ดิ้นรน ความผิดพลาด และความทะเยอทะยานอย่างไม่สิ้นสุดของอุตสาหกรรมการบินของชาติมหาอำนาจแห่งใหม่ของโลก จากจุดเริ่มต้นที่ต้องพัฒนาโครงการเกือบจะอย่างลับๆ ท่ามกลางความวุ่นวายของการปฏิวัติวัฒนธรรม สู่จุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ในโครงการไข่มุกสันติภาพ ที่เกือบจะได้ผนวกเทคโนโลยีระดับ F-16 ของสหรัฐอเมริกา และบทบาทที่โลกต้องจดจำในการเผชิญหน้าอันตึงเครียดเหนือเกาะไหหลำ ในตอนนี้ของ Thai Weapon Channel จะพาท่านเดินทางผ่านประวัติศาสตร์อันยาวนาน และซับซ้อนของ J-8 Finback อากาศยานที่เป็นดั่งภาพสะท้อนการต่อสู้ของอุตสาหกรรมการบินจีน จากยุคที่ต้องพึ่งพาการลอกเลียนแบบเทคโนโลยีโซเวียต สู่การแสวงหาความร่วมมือกับชาติตะวันตก และท้ายที่สุดคือการยืนหยัดพัฒนาเทคโนโลยีของตนเอง เรื่องราวของ J-8 คือบทเรียนสำคัญที่ส่งต่อมาสู่การกำเนิดของมังกรยุคใหม่อย่าง J-10 และ J-20 ในปัจจุบัน การเดินทางของมันเริ่มต้นขึ้นในยุคสงครามเย็น ท่ามกลางการแข่งขันอย่างสิ้นหวังเพื่อไล่ตามความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีของศัตรู เมื่อภัยคุกคามทางยุทธศาสตร์จากฟากฟ้า บีบบังคับให้จีนต้องสร้างเครื่องบินสกัดกั้นความเร็วสูง และเพดานบินสูงขึ้นมาเพื่อความอยู่รอดของชาติ จุดกำเนิดแห่งความทะเยอทะยาน เมื่อมิก 21 ไม่เพียงพออีกต่อไป ในช่วงทศวรรษที่ 1960 ภายใต้เงาของสงครามเย็น จีนต้องเผชิญกับภัยคุกคามทางอากาศอย่างต่อเนื่อง จากเครื่องบินทิ้งระเบิด และเครื่องบินสอดแนม เพดานบินสูงของชาติมหาอำนาจ ในขณะนั้น เครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดในประจำการ อย่างเฉิงตู J7 ซึ่งเป็นสำเนาของมิก 21 จากโซเวียตนั้น มีขีดความสามารถไม่เพียงพอสำหรับภารกิจการสกัดกั้นระยะไกล และเพดานบินสูงอีกต่อไป น่านฟ้าอันกว้างใหญ่ไพศาลของจีน ต้องการเครื่องบินสกัดกั้นที่สามารถบินได้ไกลและสูงพอที่จะท้าทายเครื่องบินสอดแนมอย่าง U2 และเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ B-52 ซึ่งเป็นภารกิจที่เครื่องบินป้องกันระยะใกล้แบบ J-7 ไม่สามารถทำได้ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการนี้ สถาบันออกแบบอากาศยานเซินหยาง ได้เสนอแนวคิดการพัฒนา J-8 ขึ้นในปี 1964 โดยใช้แนวทางที่มีความเสี่ยงต่ำ นั่นคือการนำเครื่องบิน J-7 ที่มีอยู่เดิมมาขยายส่วนให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และติดตั้งเครื่องยนต์ 2 ตัว แนวคิดนี้เป็นการนำโครงสร้างที่คุ้นเคยมาต่อยอด แทนที่จะเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมด ซึ่งช่วยลดความซับซ้อนทางเทคนิคลงได้มาก นี่จึงถือเป็นความพยายามครั้งสำคัญของจีนในการออกแบบเครื่องบินรบที่ซับซ้อนกว่าเดิมด้วยตนเองเป็นครั้งแรก แม้ว่าแนวคิดการออกแบบเบื้องต้นจะดูเรียบง่ายและตรงไปตรงมา แต่เส้นทางการพัฒนา J-8 กลับไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คาดหวัง ตรงกันข้าม มันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทายครั้งใหญ่ ซึ่งเกือบจะทำให้โครงการนี้ต้องล้มเหลวลงกลางคัน การถือกำเนิดที่ยากลำบาก ผลกระทบจากการปฏิวัติวัฒนธรรม ช่วงเวลาแห่งการพัฒนาเครื่องบิน J-8 เกิดขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนสมัยใหม่ นั่นคือการปฏิวัติวัฒนธรรม ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อความก้าวหน้าของโครงการเทคโนโลยีขั้นสูงทั่วประเทศ โครงการ J-8 ก็ไม่มีข้อยกเว้น ความโกลาหลทางการเมืองได้พรากบุคลากรสำคัญ และทำให้การพัฒนาต้องหยุดชะงักลงครั้งแล้วครั้งเล่าโครงการต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคอย่างแสนสาหัส การสูญเสียบุคลากรสำคัญ โครงการต้องสูญเสียหัวหน้าวิศวกร และนักออกแบบคนสำคัญไปอย่างน่าเศร้า เช่น หวงจือเฉียน ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกในปี 1965 และเกาฟางฉี หัวหน้าวิศวกรของโรงงาน Shenyang ที่เสียชีวิตลงเช่นกันความล่าช้าอย่างมหาศาล การสร้างเครื่องต้นแบบดำเนินไปอย่างเชื่องช้า และต้องทำเกือบจะอย่างลับๆ เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากความวุ่นวายทางการเมือง ทำให้กว่าเครื่องต้นแบบลำแรกจะทำการบินครั้งแรกได้ ก็ล่วงเลยไปถึงวันที่ 5 กรกฎาคม 1969 ปัญหาทางเทคนิคมากมายในระหว่างการทดสอบบิน ได้มีการค้นพบปัญหาทางเทคนิคที่รุนแรงหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นอาการสั่นอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นอาการสั่นสะเทือนของโครงสร้างเครื่องบินที่ความเร็วสูงจนอาจเป็นอันตราย ปัญหาความร้อนสูงเกินไปของลำตัวส่วนท้ายเมื่อบินด้วยความเร็วเหนือเสียง และความไม่น่าเชื่อถือของเครื่องยนต์ WP-7B ที่ใช้งาน ผลลัพธ์ที่ได้คือความล่าช้านานกว่าทศวรรษช่องว่างที่ยาวนานถึง 11 ปี ระหว่างการบินครั้งแรกกับการเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในปี 1980 คือเครื่องยืนยันถึงผลกระทบอันร้ายแรงของการปฏิวัติวัฒนธรรม ที่ทำให้ J-8 รุ่นแรกกลายเป็นเครื่องบินที่ล้าสมัยเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบของชาติอื่นๆในยุคนั้น อย่างไรก็ตามความล้มเหลวของ J-8 รุ่นแรกนี้เองที่ได้ผลักดันให้เกิดการตัดสินใจที่กล้าหาญและกำหนดทิศทางใหม่ให้กับโครงการทั้งหมด นั่นคือการออกแบบเครื่องบินใหม่เกือบทั้งหมดเพื่อพลิกโฉมหน้าของ J-8 ไปตลอดกาล การพลิกโฉมครั้งประวัติศาสตร์ J-8 Block 2 สู่ทิศทางใหม่แห่งการออกแบบ ในช่วงทศวรรษที่ 1980 วิศวกรจีนตระหนักดีว่าการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ ไม่เพียงพอที่จะทำให้ J-8 ทันสมัยขึ้นได้อีกต่อไป พวกเขาจึงตัดสินใจออกแบบใหม่ทั้งหมด จนกลายเป็นเครื่องบินรุ่น J-8 Block 2 หรือ J-8B ซึ่งมีความแตกต่างจากรุ่นดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิง จนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินคนละรุ่น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สะท้อนถึงการเปลี่ยนปรัชญาการออกแบบขั้นพื้นฐาน โดยหันเหจากอิทธิพลของโซเวียต และเปิดรับแนวคิดของชาติตะวันตกมากขึ้น ความแตกต่างที่สำคัญระหว่าง J-8 รุ่นดั้งเดิม และ J-8 Block 2 สามารถสรุปได้ดังนี้ J-8 รุ่นดั้งเดิมมีช่องรับอากาศอยู่ที่ส่วนหัวเครื่องบิน ส่วนหัวมีกรวยรับแรงกระแทกขนาดเล็ก พร้อมเรดาร์วัดระยะ ใช้เครื่องยนต์ลี่หยาง WP-7B ครีบใต้ท้อง 2 ครีบ คล้าย J7 และมีจุดติดตั้งอาวุธ 3 จุด ในรุ่น J-8 Block 2 ส่วนหัวมีโดมเรดาร์ทรงกรวยแหลมสำหรับเรดาร์ควบคุมการยิงที่ทันสมัย ใช้เครื่องยนต์ WP-13A Block 2 ที่ทรงพลังกว่า มีครีบใต้ท้อง ครีบเดี่ยวขนาดใหญ่พับได้ คล้ายมิก 23 และมีจุดติดตั้งอาวุธเพิ่มขึ้นเป็น 7 จุด การตัดสินใจเชิงสถาปัตยกรรมที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นหัวใจของการพลิกโฉมครั้งนี้ คือการย้ายช่องรับอากาศจากส่วนหัวไปอย่างด้านข้างลำตัว นี่ไม่ใช่แค่การปรับปรุง แต่เป็นการเปลี่ยนปรัชญาการออกแบบขั้นพื้นฐาน การออกแบบช่องรับอากาศที่ส่วนหัว ซึ่งสืบทอดมาจากมิก 21 นั้น มีข้อจำกัดทางกายภาพที่ไม่อาจก้าวข้ามได้ นั่นคือมันจำกัดขนาดของจานสายอากาศเรดาร์ ส่งผลให้ศักยภาพของเรดาร์ถูกจำกัดไว้ตลอดไป การย้ายช่องรับอากาศจึงเป็นการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดเพียงครั้งเดียว ที่ปลดปล่อยศักยภาพของ J-8 อย่างแท้จริง เพราะมันสร้างพื้นที่ในส่วนหัวเครื่องบิน ให้กว้างพอที่จะติดตั้งเรดาร์ Pulse Doppler Type 208 ขนาดใหญ่และทันสมัยได้ และเปิดทางให้โครงสร้างเครื่องบินนี้สามารถรองรับการอัปเกรดในอนาคตได้อีกหลายทศวรรษ การมาถึงของ J-8 Block 2 ไม่เพียงแต่เป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่องบินเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ของอุตสาหกรรมการบินจีน ที่พร้อมจะก้าวข้ามการออกแบบดั้งเดิม และเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่ความร่วมมือทางทหารครั้งประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีมาก่อนกับสหรัฐอเมริกา โครงการไข่มุกสันติภาพ เมื่อมังกรเกือบได้ติดปีกอินทรีในช่วงทศวรรษ 1980 ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกาผ่อนคลายลงอย่างมาก เปิดประตูสู่ความร่วมมือทางทหารและการค้าที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของโครงการ J-8 ที่จะก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีไปสู่ระดับโลก ผ่านโครงการที่มีชื่อรหัสว่า Peace Pearl โครงการนี้คือความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์ ระหว่างจีนและบริษัทกรัมแมนของสหรัฐอเมริกา โดยมีรายละเอียดที่น่าทึ่งดังนี้ ผู้ร่วมโครงการ บริษัทกัมแมนแอโรสเปซผู้ผลิต F-14 Tomcat เป้าหมายอัปเกรดเครื่องบิน J-8 Block 2 จำนวน 50-55 ลำ ให้มีขีดความสามารถเทียบเท่าเครื่องบินรบตะวันตก มูลค่าโครงการ 502 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เทคโนโลยีหลัก การติดตั้งชุด Avionics ที่ทันสมัยของสหรัฐ ซึ่งมีหัวใจสำคัญคือเรดาร์ AN/APG 66 รุ่นเดียวกับที่ใช้ใน F-16 Fighting Falcon ระบบนำทาง จอแสดงผลบนกระจกหน้า ซึ่งฉายข้อมูลการบิน และการเล็งเป้าที่สำคัญขึ้นบนกระจกหน้าของนักบิน ทำให้ไม่ต้องละสายตาจากภายนอก คอมพิวเตอร์ควบคุมภารกิจ และเก้าอี้ดีดตัวของมาร์ตินเบเกอร์ การดำเนินการ จีนได้ส่งเครื่องบิน J-8 Block 2 จำนวน 2 ลำ ไปยังสหรัฐอเมริกา เพื่อใช้เป็นเครื่องต้นแบบในการติดตั้งและทดสอบระบบใหม่ หากโครงการนี้สำเร็จลุล่วง กองทัพอากาศจีนจะมีเครื่องบินสกัดกั้นที่ติดตั้งเทคโนโลยีระดับเดียวกับ F-16 ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจทางอากาศในภูมิภาคเอเชียไปอย่างสิ้นเชิง มันคือความฝันที่เป็นจริงของอุตสาหกรรมการบินจีน ที่จะได้เข้าถึงเทคโนโลยีชั้นแนวหน้าของโลกตะวันตกโดยตรง แต่แล้วความฝันนี้ก็ต้องพังทลายลงจากเหตุการณ์ทางการเมืองที่ไม่มีใครคาดคิด จุดเปลี่ยนที่เทียนอันเหมิน การล่มสลายของความร่วมมือและการเบนเข็มไปทางเหนือ ในเดือนมิถุนายนปี 1989 เหตุการณ์ประท้วงที่จัตุรัสเทียนอันเหมินได้เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับโลกตะวันตกไปตลอดกาล สหรัฐอเมริกาและกลุ่มประเทศในยุโรปได้ออกมาตรการคว่ำบาตรและคว่ำบาตรทางทหารต่อจีนอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ความร่วมมือทั้งหมดต้องหยุดชะงักลงทันที โครงการ Peace Pearl ซึ่งเป็นความหวังสูงสุดของ J-8 ก็มาถึงจุดจบอย่างกระทันหัน โครงการถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคม 1990 และเครื่องบินต้นแบบ J-8 Block 2 ทั้งสองลำ ถูกส่งกลับคืนสู่ประเทศจีน ในสภาพที่ยังติดตั้งระบบไม่เสร็จสมบูรณ์ การล่มสลายของโครงการ Peace Pearl ไม่ใช่เป็นเพียงการสูญเสียโอกาสทางเทคโนโลยี แต่เป็นเหตุการณ์ที่ตกผลึกอุดมการณ์เชิงยุทธศาสตร์ใหม่ของจีน นั่นคือความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่ต้องพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีให้ได้ มันคือการถือกำเนิดอย่างเจ็บปวดของหลักการใหม่ จีนจะต้องไม่พึ่งพาเทคโนโลยีทางทหารที่สำคัญจากชาติที่อาจเป็นศัตรูในอนาคตอีกต่อไป การสูญเสียโอกาสครั้งใหญ่ จีนพลาดโอกาสทองในการเข้าถึงและเรียนรู้เทคโนโลยีการบินขั้นสูงของสหรัฐไปอย่างน่าเสียดาย มาตรการคว่ำบาตรบีบบังคับให้จีนต้องหันไปพึ่งพาเทคโนโลยีจากแหล่งอื่น โดยเฉพาะจากรัสเซียและอิสราเอล เพื่อเดินหน้าโครงการพัฒนาอาวุธของตนต่อไป อาจกล่าวได้ว่ารัสเซียในขณะนั้นคือสหภาพโซเวียต คือผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากเหตุการณ์นี้ ในปี 1990 จีนได้ตัดสินใจสั่งซื้อเครื่องบินขับไล่ซูคอยซู 27 แฟลงเคอร์ที่ทันสมัยจากรัสเซีย ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นรากฐานสำคัญของกองทัพอากาศจีนยุคใหม่ แม้จะสูญเสียความช่วยเหลือจากสหรัฐ และเผชิญกับความผิดหวังครั้งใหญ่ แต่จีนก็ไม่ได้ล้มเลิกการพัฒนา J-8 พวกเขากลับมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าปรับปรุงเครื่องบินรุ่นนี้ต่อไป ด้วยเทคโนโลยีที่หามาได้ เพื่อมอบชีวิตที่สองอันยาวนานให้กับมังกรตนนี้ ชีวิตที่สองอันยาวนาน ตระกูล J-8 และการวิวัฒนาการที่ไม่สิ้นสุด แม้จะเผชิญกับความผิดหวังจากโครงการ Peace Pearl แต่โครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งของ J-8 Block 2 ก็ยังคงเป็นรากฐานที่ยอดเยี่ยมสำหรับการพัฒนาและอัปเกรดอย่างต่อเนื่องไปอีกหลายทศวรรษ วิศวกรจีนได้ใช้ J-8 Block 2 เป็นห้องทดลองในการบูรณาการเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่พวกเขาพัฒนาขึ้นเอง หรือได้รับความช่วยเหลือจากแหล่งอื่น ส่งผลให้เกิด J-8 รุ่นต่างๆ ที่มีขีดความสามารถหลากหลายขึ้นมามากมาย การพัฒนาที่สำคัญของตระกูล J-8 หลังยุค Peach Pearl มีดังนี้ J-8D ถือเป็นก้าวสำคัญอย่างยิ่ง เพราะนี่คือเครื่องบินขับไล่แบบแรกของจีน ที่มีความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ซึ่งช่วยเพิ่มพิสัยการรบ และระยะเวลาปฏิบัติการได้อย่างมหาศาล ทำให้ J-8 สามารถปฏิบัติภารกิจในระยะไกลขึ้นได้ J-8C และ J-8F เป็นรุ่นที่ได้รับการติดตั้งเรดาร์ เช่นเดียวกับ JL-10 และระบบ Avionics ที่พัฒนาขึ้นในประเทศ ซึ่งมีรายงานว่าอาจได้รับอิทธิพลจากเทคโนโลยีของอิสราเอล ทำให้มีความสามารถในการใช้อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศนอกระยะสายตา เช่นจรวด PL-11 ได้ ความสามารถในการโจมตีเป้าหมายนอกระยะสายตา ถือเป็นก้าวกระโดดเชิงปฏิวัติสำหรับกองทัพอากาศจีน ซึ่งเปลี่ยนยุทธวิธีการรบทางอากาศจากการต่อสู้ระยะประชิดไปสู่ยุคใหม่ J-8H ถูกพัฒนาให้เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีที่สามารถติดตั้งและใช้อาวุธปล่อยต่อต้านการแผ่รังสี YJ-91 ซึ่งมอบบทบาทในการกดดันและทำลายเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกให้กับ J-8 เป็นครั้งแรก นับเป็นขีดความสามารถที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับกองทัพอากาศสมัยใหม่ JZ8 และ JZ8F แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของโครงสร้างเครื่องบิน โดยถูกดัดแปลงไปเป็นเครื่องบินสอดแนมทางยุทธวิธี โดยติดตั้งกล้องไว้ภายในลำตัวแทนปืนใหญ่ การวิวัฒนาการที่ไม่สิ้นสุดนี้ทำให้ J-8 ยังคงเป็นกำลังสำคัญในกองทัพจีนต่อไปอีกหลายปี และในที่สุดมันก็ได้ปรากฏตัวบนเวทีโลกในเหตุการณ์เผชิญหน้าที่ทำให้ชื่อของ J-8 เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เผชิญหน้าเหนือเกาะไหหลำ เมื่อ J-8 ปรากฏบนเวทีโลก ในช่วงต้นทศวรรษ 2000 ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนทวีความรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจการบินลาดตระเวนทางอิเล็กทรอนิกส์ของสหรัฐบริเวณใกล้ชายฝั่งของจีน จนกระทั่งวันที่ 1 เมษายน 2001 เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็ได้เกิดขึ้น และทำให้เครื่องบิน J-8 กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกอากาศยานที่เกี่ยวข้องคือเครื่องบินขับไล่สกัดกั้น J-8B ของกองทัพเรือจีน ซึ่งขับโดยนักบินหวังเหวย และเครื่องบินสอดแนม Lockheed EP-3E ของกองทัพเรือสหรัฐ สถานที่เหนือน่านน้ำสากล ห่างจากเกาะไหหลำของจีนไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 70 ไมล์หรือ 110 กิโลเมตร ผลลัพธ์เกิดการชนกันกลางอากาศ ส่งผลให้เครื่องบิน J-8B ได้รับความเสียหายอย่างหนักและตกลงสู่ทะเล นักบินหวันเหวยเสียชีวิต ส่วนเครื่องบิน EP-3E ของสหรัฐได้รับความเสียหายรุนแรง แต่ยังสามารถทำการลงจอดฉุกเฉินบนเกาะไหหลำได้สำเร็จ พร้อมกับลูกเรือทั้ง 24 คน เหตุการณ์นี้ได้เผยให้เห็นถึงความไม่สมมาตรทางเทคโนโลยีอย่างชัดเจนระหว่างอากาศยานทั้งสองลำ ด้านหนึ่งคือ J-8B เครื่องบินขับไล่ยุคสงครามเย็นที่ควบคุมด้วยระบบกลไกเป็นหลัก อีกด้านหนึ่งคือ EP-3E แพลตฟอร์มข่าวกรองทางสัญญาณที่ทันสมัย ซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการข่าวกรองลอยฟ้า ความแตกต่างนี้ได้ตอกย้ำถึงช่องว่างทางเทคโนโลยีที่จีนยังต้องเผชิญในขณะนั้น และเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เหตุการณ์นี้กลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาอันทรงพลัง ที่ผลักดันให้จีนทุ่มเททรัพยากรอย่างมหาศาลเพื่อพัฒนากองทัพให้ทันสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านเทคโนโลยีการบินและอิเล็กทรอนิกส์อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มรดกของ J-8 Finback บทเรียนที่ส่งต่อสู่มังกรยุคใหม่ การเดินทางอันยาวนานของ Shenyang J-8 เป็นมากกว่าเรื่องราวของเครื่องบินรบรุ่นหนึ่ง แต่มันคือกรณีศึกษาที่สมบูรณ์แบบของวิวัฒนาการอุตสาหกรรมการบินของจีน ตลอดช่วงครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ที่เต็มไปด้วยความล้มเหลว การเรียนรู้ การปรับตัว และความทะเยอทะยานที่ไม่เคยยอมแพ้ แม้จะถูกมองว่าเป็นเครื่องบินที่ล้าสมัย แต่ J-8 ได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้กับจีนในหลายมิติ บทเรียนจากความล้มเหลว J-8 คือเครื่องพิสูจน์ถึงความยากลำบากในการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง ท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมือง และเป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนให้จีนตระหนักถึงความอันตรายของการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติ ซึ่งเห็นได้ชัดจากการล่มสลายของโครงการ Peace Pearl เวทีแห่งการเรียนรู้ โครงสร้างของ J-8 โดยเฉพาะในรุ่น J-8 Block 2 ได้กลายเป็นห้องทดลองที่สำคัญสำหรับวิศวกรจีน ในการเรียนรู้ ทดสอบ และบูรณาการเทคโนโลยีใหม่ๆที่ซับซ้อน ตั้งแต่ด้านอากาศพลศาสตร์ ระบบ Avionics เรดาร์ ไปจนถึงระบบอาวุธสมัยใหม่ สะพานเชื่อมสู่ยุคใหม่ ประสบการณ์ความรู้และบทเรียนที่ได้รับจากโครงการ J-8 ที่ยาวนานและยากลำบาก ได้กลายเป็นรากฐานที่มั่นคง ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความสำเร็จในการพัฒนาเครื่องบินรบยุคที่ 4 และ 5 ของจีน อย่าง J-10 และเครื่องบินล่องหน J-20 ในเวลาต่อมา ท้ายที่สุด แม้ J-8 Finback อาจจะไม่ได้เป็นเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในยุคสมัยของมัน และอาจถูกบดบังด้วยรัศมีของเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ แต่เรื่องราวของมันคือมหากาพย์แห่งความภาคเพียร คือสัญลักษณ์ของการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด และคือกระจกสะท้อนความทะเยอทะยานที่ไม่สิ้นสุดของชาติมหาอำนาจแห่งใหม่ของโลก ที่กำลังทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าอย่างเต็มภาคภูมิ